ของบางแอมเนาะ ไม่ละ
ใส่โทรศัพท์ใหม่ดิ
เออแตกไปแล้วเนี่ย
ใส่โทรศัพท์ใหม่
ว่าได้เอาอยู่นี่แล้วงานนี่แหละจังสิไปเอา
ขาว17เจ็ด
โอ้มันคือราคาสูงแท้ ไปแล้วเจอกันแล้ว
ก็เห็นกล้องก็เห็นอันออมกับผู้ออมสินบักใหญ่เนาะ
เอออันนั้นเอาไว้ช่วงใส่ช่วงปิดวง เอาไว้ support ตอนปิดวง อันนี่แม่พี่น้องเพิ่นมาอยู่ระเบียบได้หลายเดือนแล้ว ว่าจะได้พ้อกันไหมพี่น้อง
แต่พอแล้วครับ
บ่ได้ร่วมงานกันก็บ่ได้พ้อกันพี่น้องเมื่อวานนี่ประถมนิเทศข่อยก็บ่อยู่
เพราะว่าอย่างเพราะว่าเจ้าของมา
เพิ่นเคยกินหมูกระทะก็ไม่ได้กินเนาะ
มือแรกมือแรก
มื้อแรงบอก
มือแรกเด้อ มือแรกไปกินหมูกระทะที่ลาว มือแรกไปกินหมูกระทะที่ลาว ก็ได้ปะ ก็ไทยกัน
หมูกระทะอีกแล้วบ่
เลื่อมเพราะอันนี้อยู่นี่
เบื้องหน้าดูบักใหญ่บุญ
ถ้าอันนี้อยู่นี่เด้เขามีงานอยู่นี่เด้เลื่อม